สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดียามมื้อแลงครับผมหลังเลิกการเลิกงานครับผมพี่น้อง แต่มื้อนี้ก็ค่ำแหน่จักหน่อย เอานกฝึกออกมาครับผมเจ้าทับฟ้าครับผมพี่น้อง หลังจากมีแต้มหนึ่งแล้วแบบฟุกๆเราก็ ออกอีกทีนึงกับผมมีหยังครับผมนกปลาโบกล้าเข้าไปใกล้ เธอนี่เธอที่สามเพิ่นเพิ่นแล้วนี่ นี่ครับสภาพไม้ก็ได้เป็นหน้าเขาเหลืองๆแล้วครับผมนี่หน้าเขาวานเหลืองๆแล้ว ติดหนทางดำนะครับเด้อ หนทางใกล้ๆนี่ไปใส่ขึ้นน้ำมือเลยครับนี่ หาเบิ่งงาบ่มีบ่มีมดแดงครับผม นี่แหละต้นบกม่วงนี่แหละ นี่แหละ มีนกขันอยู่เลาะนี่อยู่แต่ว่า ไปตั้งกองอยู่พูนครับผม คุณไปตั้งกองอยู่ตากแดดอยู่พุ่นไปปลายพุ่น เอาลุยเลยครับผมหาหมดนี่แหละน้ำมันนี่ใส่น้ำมันนี่แหละ อันนี้อันนี้มีห้างมดแดงครับผมส่งสีบ่คือปานใด บึ้งต้นนั้นน้ำ เอาลุยครับผมบ่เสียเวลาพี่น้อง บ่แน่ใจเด้อครับว่ามันเสียงของเจ้าว่าทับฟ้าบ่ ขันยนต์อยู่นี่ แต่ก็คล้ายๆเสียงเพิ่นอยู่ครับผมนกปลาเหียกคู่อยู่ครับผมแต่อยู่ยังอยู่ห่างอยู่พี่น้อง มีเสียงนึงเรียกแล้วก็ขันโยนอยู่นี่เสียงน้อยๆนี่มันมันมันเสียงเพิ่นบ่คือจังใด เพราะว่าใส่ก็อื้อคือพอสมควรครับผมพี่น้อง สำหรับนกไม้ก็จะขันยากแน่ ปลามันลอยเขาแล้วบ่ครับพี่น้อง นี่เสียงเรียกเสียงคู่ครับผม อุ้ยแม่นอีครับแม่นอีแม่นอีพี่น้องนกปลาเขาแล้วเด้อ แต่อยู่คนละต้นอยู่ครับผม อยู่ต้น ดอกม่วงคือกันครับที่ผมฟ้าสิใส่แหละครับตอนแรกกันละมันมีมดแดงกันละ สิยอมเขาร่วมบ่ ไปปลายเลยครับตอนนี้ สองตัว ปัญหาคือสิเขามาสู่บ่เท่านั้นแหละ หรือว่าสิเขามา หากินซื่อๆโอ้ลงแล้วลงแล้วลงแล้วเขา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 แล้วครับผมไม่ต้อง เขาแล้วเด้อครับเขาแล้วเขาด้านล่างครับผม ตำกบเนียดอยู่ ปืมลงไปแล้วองยานี่ โอ้เขาอีกตัวนึงเขาอีกตัวนึงอุ้ยตัวนี้พวกเขาครับผมตัวนี้เจิดขึ้นทึ่งๆ โอ้ยไปน้ำกันเอาร้อนเลยบาทนี่ เออขึ้นไปสั่น ขึ้นกกดูหุ่น ขึ้นกกดู ฟังขวาหุ่น เขามาส่องมือซื้อครับพี่น้องว่าสู่ครับผม สงสัยสิลงมาหากินแหละครับผมแต่ว่าไปมาพอนก ตกใจไว้ยังไง เปิดร้านแล้ว เป็นเสียงของเจ้าฟ้าฟ้าแหละครับเรียกอยู่นี่ บ้านสิมานเลยคือสิโพดแท้ เอาหลุนต่อครับผมพี่น้อง เอาลูกปลาเขาเลยนะครับพี่น้อง ลูกปลาลอยเขาแล้ว ปื้มลงหาเลยของยานี่ โอ้ยจะว่าเหยียบเด้อ ปื๊บลงเลยครับผมเมื่อวานเนี่ย ก็ข้าแต่มาเปิดกล้อง เป็นยังไงล่ะ คือบ่ปาก คือบ่ปาก ปื๊บลงใส่เลยครับ ไม่ใช่ระบาดนี่ โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วยังอยู่อยู่ครับยังอยู่อยู่ สี่สิบห้าองศาขึ้นไปเทิงๆนะครับเด้อ ทางด้านขวาครับผมบ่ไกลครับพี่น้องบ่ไกล ประมาณเมตรกว่าๆนี่แหละ นั่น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  เฮ็ดจังไดระบาดนี่ นกปลาวืบลงหาเลยครับบางอย่างนี่ นกปลาหยุด ง่าไม้อย่างแห้งหัน ไต่ง่าไม้อย่างแห้งหัน เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เอาตัวนี้มันไว้แล้วตัวนี้ไว้แล้วตัวนี้แล้วอื้อ ตัวนึงมา ลงมาต่ำกว่าพเนียดหน่อยนึงครับมาทางด้านขวาพี่น้อง เอา เดี๋ยวจังได สู้บ่สู้ เอา เรียกไปเรื่อยๆครับผม <laughs> บ่ฝ่าวบ่ฟังบ่ย่างครับผม เรียกปกติเลย นกอยู่ข้างนอกกับอยู่ข้างในซ้ำกันครับผม คือเป็นจังซั่น สู้ได้อีก เอา เสียงนกป่ากับบ่จักเลยพี่น้อง เรียกซ่าๆไปเรื่อยๆลากๆครับผม ก็ว่ามันเสียงเพิ่นแหละผมเรียก ลากๆจังหน่อยนี่ เอา ตัวอยู่ข้างล่างนี่หันหน้านี้แล้วเด้อครับเด้อหันหลังให้แล้ว นี่เหลือตัวเครื่องครับผม บ่หวงจังหน่อยเนี่ยป่ะไม่ยังไง เรียกไปเรื่อยๆเสียง น้อยๆเรียกเรื่อยๆซ่าๆครับผม นกป่าเขาก็ได้ บ่ฝ่าบ่ฟังหยังใจเย็นๆขนาดเลย เป็นแต่นกป่าผู้สูญหาย ถ้อยที่ถ้อยอาศัยครับผมค่อยเว่าค่อยจากันว่าสั่น <laughs> เจ้าทัพฟ้าว่า นกป่าก็งงๆเลยครับผมตอนนี้เฮ็ดโซโลเซเดอยู่ ขั้นสำนีบ่สู่จักสิว่าจังได๋นกป่าก็ได้ ตอนนี้ผมนั่งตรวจปวด อยู่กลางแดดได้เด้อครับอยู่กลางเดินได้เด้อครับพี่น้องเอามอเตอร์ไซค์บังครับผม บังกับบ่บิดดอก อดเอา ตอนนี้คือสิบ่ได้ยินเสียงแล้วคือเสียงใดบุเฮ็ดจังไดอยู่ นกป่าบ่สู้บ่เถียงกันเลยบ่ปากซะบ่ ย้ำว่าเป็นนกไม้เด้อครับพี่น้อง ยังบ่ประสีประสาดอกเฮ็ดหยังก็บ่เป็นดอก คันไปตามกันเยื่อมไปซื่อครับผม เอาขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วอึ๊บขึ้นไปหากันแล้วครับผมตัวอยู่ข้างล่างขึ้นไปหากันแล้วเด้อ เอาจังได ไปอยู่นำกันแล้วครับผมตอนนี้ นั่น เอาจังไดดี อึ๊บเอ้าเต้นเข้ามาแล้วเต้นเข้ามาแล้วครับน้องเต้นเข้ามาแล้ว เต้นเข้ามาหน่อยนึงครับผม เอาไต่ขึ้นไปแล้วครับไต่ขึ้นไปแล้ว ไต่ขึ้นไปแล้ว ไม่เบิ่งแล้ว ขั้นสีว่าตัวใดตัวผู้ตัวใดตัวเมียครับเบิ่งบ่ออกแล้วครับผมเพราะว่ามันบ่ปากจักตัวครับน้องปลาก็ได้ เขามากันนิ่งทั้งสอง ตอนนี้อาศัยแต่ลูกหมานอย่างเดียวด้วยครับเจ้าทัพฟ้า เพราะว่าบ่ปากคือกันครับผม ไว้เลยนั่งเฝ้ากันเลยบานนี่ เสยไผเสยมันเลย นก เจ้าทัพฟ้าก็บ่เป็นมวยเลยครับผม นกป่าก็นั่งเสย เอา มันมีหมานกันสิได้ดอกติ อืม เสียงขันโยนโอ้ยออกซ้ำนกป่าครับออกทั้งสองเลย มันคนมากบ่เนาะ ออกทั้งสอง นกป่าทั้งสองครับผม คือดีดออกทั้งสัน เป็นยังล่ะ ส่งมีสองเสียงครับพี่น้อง ดูซื้อเจ้าทับฟ้าล่ะ บ่แน่ใจว่ามีนกป่าเข้าไป ไว้เข้าไปหาเพิ่นบ่คือจั่งใด แต่เจ้าทับฟ้านี่เรียกเด้อครับเป็นเรียกแล้ว สไตล์เก่าล่ะเยินๆซ่าๆไปล่ะ แต่นกป่านี่บ่ทันเห็นอยู่ว่าอยู่ไส โอ้ยจนค่ำแล้วครับพี่น้องนกป่ายังบ่ยอมเข้าไปอยู่ครับผม บ่สู้เลยนกป่า เจ้า ทับฟ้ากับ วงนอกก็ถือว่าโอเคครับมื้อนี้ ขันหาดีอยู่ครับพี่น้อง ขันหาดีอยู่ขันไปเรื่อยๆสลับเรียก ได้ยินเสียงนกป่าก็เรียกเอาอยู่ แต่บ่มีตัวใดเข้าไปใกล้เพิ่นเลยมื้อนี้ โอ้ย <coughs> ค่ำแล้วครับบาดนี้พี่น้อง ด้านหลังตะเวนต่ำแล้ว เอาฟังมึงจังน้อยครับผมพี่น้องบ่คือกับถอยเท่านั้นล่ะ ก็คงสิบ่มีหยังแล้วครับพี่น้องสิบ่ได้ไปเอาลงแล้วครับผม ค่ำแล้วตะเวนแดงแล้ว ก็ นกป่าขนาดเขาเหลืองจังบ่หาวนะครับผมแถวสังคมนี่ต่อยากครับผม ต่อยากยังไงเลย <coughs> ตกมาปีนี้ ก็สิขอถือโอกาสเปิดแบงค์เลยเด้อครับเจ้า อ่าเจ้าทัพฟ้านี่หรือว่ารหัส F สาม ครับผมพี่น้อง F สาม เจ้าทัพฟ้านี่เนาะครับเนาะ ก็สิเปิดแบงค์อยู่ราคาหกแดงครับบ่รวมส่งนะครับพี่น้อง เปิดแบงค์ ก็เสียงหยังก็ตามที่ได้ยินในคลิปแหละครับผมพี่น้องจักเพิ่นก็ได้แต้มหนึงแล้วล่ะจักมันฟุกๆบ่คือจังได๋บุผมก็บ่รู้คือกันครับจักฟุกคือสิหมานก็บ่จักเพิ่น แต่มื้อนี้ก็นกป่าเข้าไปอยู่ครับผมมันบ่หัวซ่า สไตล์การเล่นก็จังซั่นแหละครับผมตามที่ได้ยินนั่นแหละ ก็สิเป็นนกอ่ากุ๊กแก้มครับผมกุ๊กนึงโดนๆก็สิมีริ้วนำเนี่ย ริ้วหอยนี่แหละ <coughs> นี่ครับผม ถือโอกาสเปิดแบงค์ไปได้ครับพี่น้องถ้าอาจารย์ท่านใดสนใจเอาไปแต่งตัวนกยังบ่ขึ้นนะครับเด้อเพราะว่าอยู่บ้านนี่ถือผมไปแขวนไว้ข้างๆเจ้าเตียบันครับผมเจ้าเตียบันกดไว้อย่างไงเลยครับพี่น้องไอ้จามขึ้นบ่ได้เลยคู่เอาคู่เอาเลย แต่บ่ค่อยจะขันครับอยู่บ้านนี่แทบสิบ่ขันเลยแหละครับพี่น้องขันเป็นย่าม มีแต่ขันอยู่ซื่อผมก็ออกมาซื่อแหละครับผมฮอดรอบฮอดหยังได้ก็ได้ ก็อาจารย์ท่านใดหรือว่าน้องๆมือใหม่ท่านใดสนใจครับผมเอาไปแต่งต่อนะครับเนาะเอาไปลากไปหยังต่อผมลงดีๆให้มันขึ้นๆจังหน่อยครับผมก็สิ บ่แน่นะครับผมอาจจะได้เป็นนกหมัน ในอนาคตแหละครับผมนกตัวนี้ <coughs> เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ